สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้าน ของคนที่เลิกเหล้าได้แล้วนะคะ ในตำบลโคกเพชรก็เป็น ประธาน ชมรมคนหัวใจเพชรคนแรกนะคะ ของตำบลโคกเพชร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเยี่ยมแล้วก็พูดคุยกับ พี่เสนาะสิงหะนะคะ กับเส้นทางการเลิกเหล้าค่ะ สวัสดีค่ะ ถามพี่หน่อยว่าที่เราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเราดื่มตอนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุ 12 ปีครับ
ประมาณ12 ปีเริ่มดื่มแล้ว
ตอนนั้นเป็นนักเรียนอยู่ป.3 ดื่มมาเรื่อยๆจน มาช่วงอายุ 15 ปี ดื่มมากขึ้นมากขึ้น
ดื่มมากขนาดไหนตอนนั้นช่วงดื่มเป็นยังไงบ้างกินทุกวันไหม
กินทุกวันครับ
พฤติกรรมตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนั้นยังไม่ติดมากครับตอนนั้นแต่ก็กินมาเรื่อยๆพอมาติดมากตอนมีแม่บ้านแล้วก็มันมีลูกก็ตอนนั้นคิดสนุกดื่มอย่างเดียว <laughs> ไม่คิดถึงอนาคต ก็ มากินหนักอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วทีนี้มามีรถไถเดินตาม ตอนนั้น ไปขับรถไปชนเขา แต่กลับมาถึงบ้านตอนไหนไม่รู้ ไม่รู้สึกตัวเลยมาถามเขาตอนเช้าพอส่างเมา เขาบอกว่ารถเพหมดเลยก็มานั่งดูรถ ก็นึกใจหายน้ำตาตก ก็กลัวจะทำ มาได้เนาะ เงินแต่ละบาทคิดไปแล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจเลิกแน่นอน ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ ก็เลิกตั้งแต่วันนั้นมา
มันเป็นช่วงที่ คนในพื้นที่เราอะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หนัก
ติดกันงอมแงมตอนนั้น
หนักมาก แล้วก็ปัญหามันหลายอย่างตั้งแต่เรื่องพ่อฆ่าลูกมาตั้งแต่มาเกิดอุบัติเหตุกับคนในวัยทำงานในพื้นที่รพสต.เลยได้ทำเรื่องโครงการใกล้บ้านสมานใจพี่เสนาะก็เป็นกลุ่มคน กลุ่มแรกๆที่เข้าร่วมโครงการใกล้บ้านสมานใจกับเราตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเลิก กรณีของคุณสนอสิงหะนะคะประธานชมรมคนหัวใจเพชรของเราเนี่ยก็คือเขา ยังไม่ได้เจ็บป่วย เป็นกลุ่มที่เลิกก่อนที่จะมีภาวะเจ็บป่วย ก็คือเป็นกลุ่มที่สุขภาพแข็งแรง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเสริมให้ก็คือแนะนำเป็นรายบุคคลนะคะว่าเขาจะต้องมีพฤติกรรมแบบไหนในการใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อที่จะให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงต่อไปเรื่อยๆ อย่างกรณีเลิกเหล้าได้แล้ว เลิกสูบบุหรี่ได้แล้ว อีกตัวหนึ่งก็คือเราอยากให้ดูแลช่องปากด้วย กลุ่มนี้เราก็จะแนะนำให้ เข้ารับบริการทันตกรรม ที่รพสต.ของเรา เพื่อที่แบบถ้าสุขภาพช่องปาก ดี ก็จะ ทานอาหารได้อร่อย นะคะ รสชาติอาหารอะไรต่างๆ มันก็จะกลับมาแบบฟื้นฟูได้ไวขึ้น การดื่มสุรามาเป็นเวลานานอะโอกาสที่จะทำให้แบบสมองอะมันถูกทำลายมันก็จะเยอะ เพราะเนี้ยพอมันเลิกได้ปุ๊บมันต้องฟื้นฟู ฝึกสมาธิ เข้าวัดฝึกปฏิบัติธรรมหรือว่าทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้เขาได้รู้สึกว่าชีวิตอะมันมีคุณค่ามันมีความหมาย เป็นแบบ ความเป็นฮีโร่ของเขาเนี่ยให้มัน เด่นชัดมากขึ้น แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นในชุมชนสังคมด้วย สร้างคุณค่า จากการที่เลิกได้แล้วก็ได้ไปเผยแพร่ได้ไปชวนไปบอกต่อ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเราจะหนุนเสริมให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ แล้วก็มีบทบาทในการที่ช่วยเหลือเพื่อนคนอื่น มันก็จะเป็นแบบเหมือนก็ชวนช่วยชมเชียร์จากคนหัวใจเพชรไปชวนคนที่เป็นนักดื่มอยู่ แล้วก็ให้เพิ่มจำนวนคนที่เลิกดื่มได้เพิ่มมากขึ้น อันนี้คือเป็นส่วนที่เราแบบ ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนภายใต้ชมรมคนหัวใจเพชร ของเราค่ะ